สวัสดีครับ กระผมนายสุริยาแสงเพ็ชร ตำแหน่งครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยโรงเรียนสมเด็จพิทยาคม ผู้เข้ารับการคัดเลือกคนดีสี่จังหวัดประเภทประชาชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดกาฬสินธุ์ ด้านพอเพียง ข้าพเจ้าใช้ชีวิตแบบพอเพียง ปฏิบัติตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยนำหลักการมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวัน รวมถึงสอดแทรกในรายวิชาที่สอน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ด้านวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ได้สำเร็จอย่างมีคุณภาพ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียน ปฏิบัติราชการด้วยความวิริยะอุตสาหะ เต็มกำลังและความสามารถ รวมถึงพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆอย่างสม่ำเสมอ ด้านสุจริต ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตรงไปตรงมา ไม่เห็นผลประโยชน์ส่วนตนมากกว่าส่วนรวม รวมถึงปฏิบัติข้อราชการต่างๆด้วยความวิริยะอุตสาหะ และนำหลักศีลห้ามาปรับใช้ในการทำงานอย่างเหมาะสม ด้านจิตอาสา ข้าพเจ้าช่วยเหลืองานองค์กร ชุมชน และบริการสังคมอย่างต่อเนื่อง ด้านกตัญญู ข้าพเจ้าดูแลบิดามารดาอย่างสม่ำเสมอ มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ รวมถึงเคารพครูบาอาจารย์ที่ช่วยส่งเสริมข้าพเจ้าตลอดมา การส่งเสริมคุณธรรม ห้า ประการและการถ่ายทอด จัดโครงการจุดประกายความฝันสรรสร้างต้นกล้าภาษาไทย เพื่อส่งเสริมการแสดงออกของนักเรียนและการบริการชุมชน รวมถึงส่งเสริมนักเรียนในทักษะด้านต่างๆ อันจะเป็นประโยชน์ในอนาคตด้านการประกอบอาชีพ และยังเป็นการถ่ายทอดความรู้ความสามารถของข้าพเจ้าให้กับเยาวชน ได้พัฒนาทักษะและสืบสาน รักษา เพื่อต่อยอดในลักษณะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านการทอผ้า เล่นดนตรีไทย สรพัญญะอีสาน เพื่อเป็นการแบ่งปันประสบการณ์และคุณธรรมด้านต่างๆ ที่หาไม่ได้ในห้องเรียนอย่างลงตัว รางวัลที่เคยได้รับชนะเลิศการเขียนเรียงความสมเด็จพระเทพ โล่รางวัลชนะเลิศการสวดสรพัญญะอีสาน โล่รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองการสวดสรพัญญะอีสาน โล่รางวัลชมเชยระดับประเทศการเล่านิทานธรรมชาดก ได้รับพิจารณาให้ผ่านเกณฑ์คนดีสี่จังหวัดประเภทเยาวชน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระผมต้องขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง ขอบพระคุณครับ